สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นที่ 12 ถึง 19 นะครับ คำพูดสั้นๆง่ายๆคือเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นโอเคครับของที่มีเพิ่มมาใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะก็คือ Emperor Vector นะก็มีขายแล้วตอนนี้นะฮะ ก็โอเคแล้วก็อีกที่ update อีกหนึ่งอันก็คือนี่นะฮะเป็นรถที่เป็น รางวัลนะฮะเป็นคารินฟุโตะนะฮะ ที่แต่ง เป็นรถเต้าหู้จริงๆนะฮะก็ สวยครับสวยใช้ได้อยู่ครับโดยที่สัปดาห์นี้ วิธีการที่ได้มาก็ เป็นนี่นะฮะแข่ง ชนะ3ไอ เป็นประเภท sprint race นะฮะ ก็3ใน4วันติดต่อกันนะฮะ3ครั้ง1วันขอให้ชนะ1ทีนะฮะถ้าแข่งกับคนกลุ่มใหญ่ไม่ได้ก็ ชวนเพื่อนแข่งกันนะครับ จะผัดกันแพ้ชนะหรือจะแข่งกันเอาจริงจัง แกล้งเพื่อนให้คนสักคนหนึ่งไม่ให้มันผ่านสักทีก็แล้วแต่ครับโอเคครับ update สัปดาห์นี้ สั้นๆสั้นจัดๆเลยฮะ ก็มีอยู่แค่นี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อของในสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะซื้ออีกนะฮะก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม รถก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็CEO ครับ CEO ก็เหมือนเดิม โอเคครับสรุปกันแค่นี้สั้นๆง่ายๆครับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเวลาเย็นๆเช่นเดิมนะครับหรือว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้อาจจะมีอะไรพิเศษเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็มาติดตามกันแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ